สวัสดีครับ ผมพามาเดินตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่ครับ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ วันนี้วันพฤหัสที่สี่ มาดู ของขายตลาดนัดกัน กางเกงเออ ซื้อเกงช้างเนี่ย ตัวละร้อย
เก็บตัวอะไรก็ไม่รู้
มีทั้งของกินเสื้อผ้าครับ มีเป็นซอยครับเนี่ย ซอยสิบ ซอยเก้า ซอยแปด มีสิบซอยครับ มาหาของกินกันครับ ไปดูทางนี้ไหม ดูนี่ก่อนนะ
ไอ้นี่ไงใบเตย
ฮะ
เอาใบเตย เขาจะไปตากแดดอ้าว
ซื้อใบเตยของยาย
มัดเท่าไหร่คะเนี่ย ห้าสิบจ้ะ
ใบเตย
สองสี่ หก แปด แปดบาท พอแล้ว จบเลย
อุ้ยแม่พ่อหนูหยิบขึ้นนะ
มาทำของยายร่วงจะเอาก็ไม่เอา
เลือกก่อน
จะเลือกไม่ต้องเลือกเยอะหรอ
อันไหนคะ
หนูเคยเอาไปปลูกมันไม่รอดเลยยาย
จะต้องแช่น้ำก่อน
แล้วปลูกนี่ต้องเอาใบมันออกไหม
ไม่ต้องเอาออกก็ได้แบบมันสั้นแบบนี้
ผมแช่ไว้เป็นวันเลย
จะแช่สักสี่ห้าวันเนี่ย
เหรอ
แล้วลากออก
อ๋อ
แล้วก็ปลูกก็ปลูกทั้งต้นน่ะใบมันก็สลบลงไป
จ้า ไม่เป็นไรหรอกมันเตี้ยมันไม่หักหรอกลมไม่ดี
อันนี้หนูจะไปตากแดด
หรือจะตัดหรือเปล่า
จะไปตาก แดดแล้วตรงกลาง
ตัดแล้วก็เอาใบมันตรงกลาง
ตรงนี้จะเป็นของ พื้นบ้าน อาหารบ้านๆ ชาวบ้านเอามาขาย
วันนี้นาง
โอ้ย อย่าไปปลูกเลย สวัสดีครับ เนี่ยผักหอย หอยปูกุ้งปลา อุ้ยเนี่ยปูดำ อืม บวบ ไป
เอากระเทียมกระเทียมมาหมด
เนี่ยสิบบาท
เขาไม่มีแบ่งใหญ่เลย
นี่ อืม เทียมกระเทียม หอมแดงหมดยัง มีอยู่เยอะ มีหอยนางรมครับ ปลาครับปลา ไข่ครับไข่ครับ โอ้มะม่วง เอ้ยข้าวโพดเห็นแล้วก็ อันนี้ ซอยนี้เหรอ ซอยเก้า มีคุกไก่ฉีก มีคุกไก่ฉีก เอาปลานี่ไหม
ปูไหมจ้าใหญ่ๆนะจ๊ะ
ปลาเผาไหม นี่ไงหมก
เอาหมกไว้จ้าสิบบาทจ้ามีใบยอโหระพากะหล่ำจ้ะ
เอาไหม นี่ซื้อให้ซัน ไส้กรอกแบบไหน
มันไม่ได้คอส่งส่ง เออเอาไปต้มใส่
อะไร
ไปต้มใส่ฟักเราเรามีฟักอยู่แล้ว
ปลาไก่ นี่เอาครึ่งตัวนี่ คือไก่เหรอ
ไก่ไก่ไก่
คือคือไก่บ้านใช่ไหม
จ้า อันนี้ร้อยสิบสองบาทจ้ะ มีเศษไหม มีเศษสิบบาทไหมเอาร้อยสิบบาท แล้วทอนที่เก้าร้อย
สิบบาทไหมไม่มีเลย
ไก่ครับ กินใส่ไก่เป็ด เป็ดตัวเท่าไหร่ตัวเนี้ย
เท่าเดิมโลร้อยหกสิบเหมือนกันจ้ะ
ตัวนี้น่าจะโล เกือบสองโล
โหคงไปรีบตีมาจากธนาคารอะไรจ๊ะหน่อไม้โลห้าสิบลูก
ข้าวหลามก็มีนะครับข้าวหลาม
บ้านแม่เจอพายุเนี่ยจะกลับวันวันจันทร์
ตาลตะโน
นี่ก็จะเจอแล้วใกล้แล้วใกล้จะเจอแล้ว
ทุเรียนครับ สองลูก โลละร้อยสี่สิบ
สมศักดิ์นะสมศักดิ์ร้อยสิบใช่ไหม
เออตอนนั้นเขาคัดนะ ตัวนี้โลละร้อยเอง ชะนีปะ น่าจะชะนี ของกินเยอะแยะ มีหลายโซนครับวันนี้ผมจะพาเดินโซนของของกินนี่กล้วยปิ้ง สับปะรดชีสมันฝรั่งชีส
ปลากระพงจ้าพี่ ปลากระพงไหมนะแม่เล่นก่อนเดี๋ยวค่อยลงมาเอาน้ำ
ไก่ มดแดง แกงผักหวาน ไก่ทอด ทอดหาดใหญ่ ทุเรียนเยอะมากครับช่วงนี้ตลาดเจ็ดร้อยไร่ทุเรียนถูกครับ <coughs> สด
เออนี่หอยอร่อย
หอย ข้าวเหนียวปิ้งครับข้าวเหนียวซื้อไว้ เอาไปไว้กินดิกินพรุ่งนี้ โอ้กินเลยไม่เอา เดินไปดิ <laughs> ชนเด็กน้อย พรุน พรุน เอามา ขนม อาหารอีสาน ผัก ปลาทู ปลาแกะ
แม่มาแล้วบอกแม่ว่ายืนรอที่รถแป๊บนึง น้ำพริกกะปิทอดปลาทู
เลือกเลยจ้ะปลาทูแท้เลยจ้ะ
สามห้ายี่ห้า
สามห้าสามแพ็คร้อยเลยจ้ะ
สี่สิบ
ตัวใหญ่สามตัวร้อยเดียว
เอาแบบไหน
แบบไหนก็เอา ขนมจีน ทุเรียนครับ ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างนะ ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันไลฟ์หน้าครับ ตลาดเจ็ดร้อยไร่